สวัสดีค่ะยานิสารายงานข่าว วันนี้ทีมข่าวพิเศษจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกฎหมายสิ่งแวดล้อม ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรามากกว่าที่คิด และยกตัวอย่างกรณีที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย ติดตามได้ตามรายงานข่าวดังนี้ค่ะ
ประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาขยะจำนวนมหาศาล กฎหมายสิ่งแวดล้อมกำหนดให้ท้องถิ่นจัดการ แต่หากประชาชนไม่คัดแยก ก็ทำให้แก้ไขปัญหาได้ยากขึ้น
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ศุลกากรไทย ได้ยึดขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ลักลอบนำเข้าจากสหรัฐกว่า 238 ตัน โดยปลอมแปลงว่าเป็นเศษโลหะ แต่เมื่อตรวจสอบพบว่ามีบอร์ดวงจรไฟฟ้าซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งถือเป็นการลักลอบครั้งใหญ่ของปีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ชาวบ้านในเหตุการณ์นี้กันนะคะ
ค่ะ เราอยากให้หน่วยงานเข้มงวดมากกว่านี้ เพราะขยะพวกนี้เป็นมลพิษต่อสุขภาพค่ะ
แล้วน้องนักเรียนล่ะคะ
หนูคิดว่าเราก็ช่วยได้เหมือนกัน เช่น ลดการใช้พลาสติกแล้วก็แยกขยะในชีวิตประจำวันค่ะ
ค่ะ
ตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม โรงงานอุตสาหกรรมจะต้องบำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำ หากละเมิดจะถูกลงโทษทั้งจำทั้งปรับ
จากกองขยะในประเทศไทย ไปจนถึงการนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์ เห็นได้ว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมมีบทบาทสำคัญในการป้องกันสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเรา แต่สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือความร่วมมือของประชาชนในประเทศ ขอบคุณค่ะ